สวัสดีครับ แฟนคลับเซียวทุกท่านนะครับ วันนี้ชวนนั้นฟัง มาร์ตี้ชวาร์ต Wisdom ฮะ ตลาดไม่สนใจหรอกว่าคุณซื้อถือ หรือขายหุ้นตัวไหน มันก็แค่ทำตาม Demand Supply ครับ แต่คุณคิดไปเองนะหากว่ามันสนใจคุณครับ เรื่องนี้ผมว่ามือใหม่จำนวนไม่น้อยนะครับ คิดไปเองเก่งมากครับ มโนเก่งมากเลย บางคนเนี่ยผมเคยเห็นที่ที่พันทิปบอกว่า หรือเจ้ามือจะเฝ้าดูฉันอยู่มาเลยนะ ขายตัวไหนแล้วค่าเด้งทุกทีประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นการมโนสุดโต่งกันนะฮะ <laughs> มโนสุดโต่งคิดว่าตัวเองนั้นเป็นเซเลบของตลาดหุ้นฮะ อย่างนั้นเลยครับผมผมตั้งข้อสงสงสัยว่า เอ๊ะทำไมตลาดต้องจ้องเล่นงานคุณด้วย คุณเป็นอะไรอ่ะ คุณมีเงินเป็นแสนล้านเหรอวะ หรือว่ายังไง คุณเป็นลูกใครล่ะ <laughs> ไม่ตลาดสนใจ แล้วตลาดรู้ยังไงว่าเป็นเป็นออเดอร์คุณ เป็น position คุณ ไม่รู้เลยครับ ความจริงไม่รู้ครับ คุณแค่มโนไปเองครับนะฮะประเด็นนี้ผมได้จากหนังสือพิทบูลนะฮะ ตามติดโคตรอะไรตามติดชีวิตโคตรแชมป์ day trade นะฮะประเด็นนี้ผมชอบเล่มนี้ชอบมากนะ เพราะว่าได้ mindset ดีๆ เดี๋ยวผมจะพยายามเอาคำพูดที่น่าสนใจของคุณลุงมาร์ตี้ชวาร์ตมาเล่าสู่กันฟังแล้วกัน วันนี้พูดถึงประเด็นฮะ ตลาดไม่สนใจว่าคุณกำลังถือสถานะนะฮะ หรือคุณ long นะไม่ไม่สนใจว่าคุณจะ long หรือ short นะฮะ และมันไม่เคยสนใจความรู้สึกของคุณเลย คุณเป็นคนเดียวที่มีความรู้สึก ต่อสถานะที่คุณถืออยู่ ในขณะที่ตลาดนั้นอ่ะ มันเพียงแค่ตอบสนองต่ออุปสงค์และอุปทาน และหากคุณกำลังหวังว่ามันจะเคลื่อนไหวไปในทางหนึ่ง ก็จะมีคนอื่นหวังให้มันเคลื่อนไหวไปในทางตรงข้ามอย่างเท่าเทียมกันนี่ครับ นี่เป็นความจริงของตลาด ที่ผมว่าไม่มีใครเคยบอกคุณอย่างนี้ ผมมั่นใจนะ เพราะว่ามันเป็นความจริงที่ที่ dark นะฮะ ที่ dark แล้วก็ตรงไปตรงมาครับ ซึ่งไม่ค่อยมีใครพูดตรงเนี่ย ดังนั้นเนี่ย เรื่องเนี้ย ถ้าคุณเข้าใจนะ ผมว่ามันจะทำให้คุณมองตลาด ตลาดหุ้นเนี่ยนะ ในแบบที่สมจริงมากขึ้น แล้วก็นะครับ ให้ความสนใจกับกระบวนการ ให้ความสนใจกับความได้เปรียบของคุณมากขึ้นครับ เพราะอะไรครับ ตลาดมันไม่เคยแคร์ฮะ ไม่เคยแคร์หรอกว่าคุณต้องการอะไรฮะ ไม่สนใจความรู้สึก ไม่สนใจความคาดหวังคุณฮะ มันไม่รู้ไม่รู้เลยฮะ แม้แต่สถานะคุณเนี่ยอันดับไหนมันยังไม่รู้เลยฮะ อย่าไปเชื่อเลยนะเจ้ามือคอยนับหุ้น <laughs> อย่างงู้นอย่างนี้ โอ้มโนใหญ่โตมากเลยนะ มันคล้ายกับการพูดถึงเรื่องผีครับโอ้โหมโนใหญ่โตว่า ว่าผีเป็นนู้นนี้นะ มีจริงหรือเปล่าไม่รู้พิสูจน์ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่า มนุษย์ พร้อมเชื่อครับเนี่ยในความจริงเนี่ยอะไรก็ตามนะ คุณสังเกตดูสิ หลายเรื่องที่ ที่มันเป็นอะไรเป็นเรื่องหลอกลวงครับ มันมักจะตั้งอยู่บนพื้นฐานว่า เป็นเรื่องที่ คนส่วนใหญ่พร้อมเชื่อเสมอนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเกมการเทรดเองก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นเกมการ ต้มตุ๋นเองก็ตามครับ เป็นเรื่องนี้เสมอครับนะฮะมนุษย์เนี่ย มีจุดอ่อนหลายอย่างครับที่คาดเดาได้ คาดเดาได้ แต่ สำหรับผมนะผมไม่สนใจเรื่องนี้เพราะว่าผมไม่สนใจจะควบคุมคนอื่นอยู่แล้ว ผมแค่อยู่ในเกมผมก็พอนะฮะดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ ไม่จำเป็นอะไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้าคุณจะมาเทรดมาเล่นหุ้นนะถ้าคุณเอาแต่ ระแวงเจ้ามือว่าเขาจะทำอะไรคุณนะโอ้โหผมว่าชีวิตคุณน่ะ โฟกัสผิดจุดนะฮะ <laughs> บอกเลยโฟกัสผิดจุดอย่างแรง ถ้าคุณโฟกัสผิดจุดนะครับผมว่าผลลัพธ์ก็จะได้มาผิดๆเช่นกันนะฮะ สนใจทำไมเจ้ามือ คุณมี คุณเล่นเกมสู้เขาเหรอ แล้วไงคุณสู้เขาได้หรือเปล่าล่ะ เจ้ามือไม่ธรรมดานะฮะ เขาคือคนที่ มีทุกอย่างครับ เครือข่ายก็มีความรู้ก็มีประสบการณ์ก็มีทักษะก็มี อ่านตลาดก็มีฮะคือโอ้โห เขาคือไมค์ไทสันฮะ คุณก็เป็นมือสมัครเล่นที่ เพิ่ง ลงนวมต่อยครั้งแรกฮะ ขึ้นเวทีว่าขาสั่นนะดังนั้นเนี่ยอย่าสนใจครับอย่าสนใจว่า จะต้อง ชนะเจ้ามือยังไงยิ่งคำว่าชนะตลาดเนี่ยเป็นคำที่ เพ้อเจ้อครับนะเพ้อเจ้อมากชนะตลาดเนี่ย มันฟังดูมันเท่นะครับแต่ว่าความจริงเป็นไปไม่ได้ จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับ จุดแยกแยะนะว่าใครเป็นมือสมัครเล่นกับมืออาชีพคือมือสมัครเล่นมักเชื่อว่าเขาชนะตลาดได้ แต่มืออาชีพ เขาไม่สนใจชนะตลาดครับ เขาแค่ ทำตามแผนการเทรดตัวเอง เขาแค่เทรดตามความได้เปรียบตัวเองนะจบครับ ตลาดชนะหรือชนะไม่รู้ครับ ตลาดร้ายเขาก็หลบเขาก็ถอย ตลาดดีเขาก็บุกครับ แค่นี้ ไม่สนใจชนะตลาด มีแต่มือใหม่ครับ ที่ยังโลกสวยยังคิดว่าโลกนี้มีซานตาคลอสแล้วที่บอกว่าเฮ้ย ต้องชนะตลาดครับ ไปฟังใครมา <laughs> ไปฟังกลุ่มคนกลุ่มไหนมา เขาเป็นคนกลุ่มที่ดึงดูด a fresh supply of loser ให้เข้าตลาดหุ้นหรือเปล่าอ่านะต้องคิดให้ดีนะฮะ กลับมาที่เรื่องนี้ฮะ ถ้าเรายอมรับและเข้าใจว่าเออเนี่ย ตลาดมันไม่แคร์คุณเลยเนี่ยนะทำไงดีครับ มันเป็นข้อดี อย่างไรบ้างครับนะ ข้อดีสิครับคือ หนึ่งคือ คุณจะไม่โฟกัส ต้องการควบคุมสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ครับแค่นี้ฮะ แค่คุณไม่โฟกัสนะไม่คาดหวังที่จะควบคุม สิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมคุณนะ งานคุณง่ายแล้ว งานคุณง่ายเลย อารมณ์ ร้ายจะลดลงเพราะว่าความคาดหวังคุณลดลง เพราะนะครับ คุณไม่ได้สู้กับสิ่งที่คุณ ไม่รู้อ่ะ คุณไม่ได้สู้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้แล้วอ่ะง่ายขึ้นครับโปร่งโล่งสบายมากขึ้นครับเนี่ยลดอารมณ์ละ เพราะอะไรครับ คุณจะไม่มองว่าตลาดนั้นเล่นงานคุณเป็นการส่วนตัวแล้ว คุณจะไม่ตีความว่าการขาดทุนเป็นเรื่องส่วนตัวละ ก็เป็นเรื่องของ demand supply ไง แค่คุณมองว่าเนี่ยการขาดทุนเป็นเรื่อง demand supply นะ คุณก็จะไม่มีอารมณ์ร่วมกับการขาดทุน คุณจะ ตัดขาดทุนให้ทำตามแผนได้ง่ายขึ้นครับเนี่ยข้อดีนะ ต่อมาครับ ถ้าคุณยอมรับว่าตลาดนะมันก็เป็นเรื่องของมันละมันสัพเพเหระของมัน มันลมเพลมพัดของมันคุณจะ โฟกัสที่อะไรครับ พัฒนาแผนการซื้อขายคุณอ่า มีแผนที่ชัดเจนครับ กำหนดจุดเข้าออกครับ แล้วก็จัดการความเสี่ยงที่สอดคล้องกับแผนคุณผมชอบไปเที่ยวง่ายๆว่า ตลาดเนี่ยก็เหมือนเมฆครับลอยไปลอยมาไปเรื่อยเปื่อยฮะ เราอ่ะก็เหมือนคนที่ มองหา เมฆ ที่มันทำตัว เป็น หน้าสิงโตเงี้ยเออเนี่ยนั่นแหละครับเรามองหา ซึ่ง ทุกวันเมฆก็จะมีการล่องลอยแล้วก็ฟอร์มตัวรูปต่างครับเราเพียงแค่มองหาเมฆที่มีมันมีหน้าสิงโตนั่นแหละครับ แค่นั้น เมฆก็ไม่สนใจคุณหรอกคุณก็แค่แค่มองหามันนั่นเองครับนะไอ้หน้าสิงโตก็เหมือนนะครับก็เหมือนหน้าเทรดคุณไง น่าจะที่คุณได้เปรียบอย่างผมเองเนี่ยมองหาการ breakout ฐานราคาเนี่ยก็น่าสิงโตไงที่ตลาดเป็นอย่างนั้นเนี่ยง่ายๆครับฮะ แค่คุณเลิกคิดว่าตลาดมันเล่นงานเล่นอะไรคุณการส่วนตัวเนี่ยง่ายครับคุณแค่มองหามันแล้วก็ วางแผนแล้วก็เทรดตามแผนครับ ต่อมาข้อสามคือ ยอมรับความไม่แน่นอนฮะ ยอมรับซะนะฮะว่าตลาดนั้นอ่ะ มันเคลื่อนไหวตาม Demand Supply มันไม่ จ้องจะเล่นงานคุณหรอกฮะคุณเป็น nobody สำหรับมันนะฮะ ทุกคนฮะเป็น nobody สำหรับมันเสมอครับมันไม่สนใจครับ ถ้า demand มีแรงมันก็วิ่งขึ้นฮะ supply แรงมากกว่าก็ร่วงลงเนี่ยฮะ ยิ่งดัชนีชัดเจนฮะ ถ้ามันมีการ หุ้นตัวใหญ่โดนขายอ่ามันก็ มันก็โดนมันก็มีการหน่วงเรียกว่าทำไมนะมันถ่วงน้ำหนักให้ให้ลงอ่ะง่ายๆก็ ความจริงอ่ะมันเหมือนที่พี่มาร์คบอกแล้วครับถ้าคุณไม่เทรดดัชนีฮะคุณก็สนสนใจมันทำไม ก็ดูหุ้นสิ คุณเทรดหุ้นก็ดูหุ้นนะครับ อ่าแล้วไงอ่ะ หุ้นเนี่ยวันนี้ดัชนีลง แล้วหุ้นคุณเป็นยังไง ลงตามไหมอ่ะลงตามแล้วไงอ่ะแล้วแผนคืออะไร ออกตรงไหน ถึงจุดออกหรือยัง ไม่ออกก็รอดูต่อไปแค่นี้ฮะอย่าไปแพนิคตามมันฮะ แค่คุณยอมรับความไม่แน่นอนฮะ มันจะทำให้คุณเลยครับ มีแผนครับ มีแผนคิดเผื่อเสมอว่าเอ้ยถ้าคิดผิดจะหนีตรงไหนอ่า ที่สำคัญนะครับ เวลาที่คุณแบบตลาดมันลงหนักคุณต้องตัดขาดทุนรู้สึกพ่ายแพ้เนี่ย คุณก็จะไม่ท้อแท้ใจนะเวลาขาดทุนเนี่ยนะ ผม อ่าผมสอนนักเรียนผมว่างี้นะว่าการเทรดเรามันก็มีเรื่องของดวงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ คือตอนที่ คุณได้กำไรก้อนโตนะ คุณเจอ คุณได้กำไรติดต่อกันเนี่ยก็อย่าคิดว่าคุณเก่งอ่ะมันก็เป็นช่วงเวลาที่เออเนี่ย ลมของโอกาสมันพัดมาเข้าข้างคุณ คิดแค่นี้พอครับแล้วก็กอบโกยกับมัน อย่าคิดว่าคุณเก่งมันก็เป็นแค่ช่วงเวลาของโอกาสเข้ามา กอบโกยได้มากสุดแต่ถ้า คุณเจอการขาดทุนติดต่อกันโอเคละลมโชคร้ายพัดมาละ ทำให้คุณจะต้องมีอะไรครับ เก็บคองอเข่า คุณต้องมีการระมัดระวังมากขึ้นฮะเทรดน้อยลง position size เล็กลงครับเนี่ยช่วยได้ครับมองอย่างนี้ฮะ มองความไม่แน่นอนนั้นอ่ะเป็นเหมือนกับอะไรครับ เหมือนกับการเตือนครับการส่งสัญญาณบางอย่าง ความไม่แน่นอนมีสองแบบคือ ด้านดี โชค ลมแห่งโชคพัดหนุนเรา ความไม่แน่นอนด้านแย่คือครับ ลมแห่งโชคร้าย เข้ามากระแทกเรา เราจำเป็นต้องอะไรครับ ตระหนักรู้ให้ไวนะฮะ แล้วก็ รับมือกับมัน โอกาสมา อาแขนรับ ความเสี่ยงมา หลบ ลี้ ให้เป็น ถอยให้เป็นครับแค่นี้ฮะ ถ้าคุณทำนี้ได้นะ คุณจะไม่ burnout คุณจะก้าวต่อไปได้เรื่อยๆคุณจะมีความ enjoy กับตลาดครับเออมีคนถามผมเหมือนกันว่า เทรดมานานทำไมไม่รู้สึก burnout เลยเหรอ ไม่มีเลยผมไม่มีผม enjoy มากการการเทรดนะคือ บางทีมันอาจจะเป็นการที่เรียกว่า ผมบันทึกการเทรดเป็นประจำแล้วก็เห็นพัฒนาการตัวเองมั้งหรือเปล่าหรือว่า ผมอาจจะโรคจิตก็ได้นะผมชอบการเทรดนะ <laughs> ผมสนุกกับมันก็เลยไม่ burnout นะครับ ต่อมาข้อสี่สุดท้ายคือ ฝึกคิดในรูปแบบของความน่าจะเป็นครับ แทนที่คิดว่าคุณถูกหรือผิด ก็คิดว่าเฮ้ยนี่แหละ การเทรดก็มีความน่าจะเป็นของผลลัพธ์ที่แตกต่างกันนะ มีแผนครับมีแผนว่าเออเนี่ยคิดเผื่อซะว่าความน่าจะเป็นมันเป็นเงี้ยจะเป็นยังไง ถ้าเราคิดเผื่อว่าเนี่ย โอกาสที่จะเกิด A B C เนี่ยโอกาสที่ขาดทุน จะเป็นถ้าเกิดแล้วจะเป็นยังไงจะหนีตรงไหนแค่นี้ครับวางแผนให้ดีนะผมว่า ถ้าคุณวางแผนไว้ก่อนเนี่ยคิดถึง worst case ไว้ก่อนเนี่ยนะ การเตรียมตัวรับมือจะจะดีขึ้นนะ พวกเนี้ยช่วยได้นะ แค่คุณคิดว่าตลาดมันไม่แคร์คุณเลยเนี่ย ตลาดมัน เคลื่อนไหวตาม demand supply นะ คุณก็จะนะครับโฟกัส กับ การกระทำตัวเอง กับการวางแผนตัวเองกับกระบวนการตัวเองซึ่งเป็นสิ่งที่ คุณทำได้ดีที่สุดครับ สิ่งที่อยู่ในการควบคุมคุณฮะ อย่าแคร์ตลาดครับตลาดนั้นคุณควบคุมไม่ได้ แค่คุณตัด choice นะ เลิกควบคุม สิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้แล้วโฟกัสในสิ่งที่คุณควบคุมได้นะ อะไรก็ง่ายขึ้นครับย้ำนะครับ ที่คุณควบคุมได้คือนะครับ กระบวนการคุณฮะการคัดหุ้น การระบุจุดซื้อระบุจุดขายการแบ่งเงินเข้าซื้อ การขาย การถือพวกนี้ครับคุณตัดสินใจอยู่ในการตัดสินใจคุณ แค่โฟกัสแค่นี้ได้นะ อะไรก็ง่ายขึ้นนะฮะ ก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ